ก็สำหรับมินนะคะ งาน Tour de France เนี่ยพอนึกภาพแล้วก็คืองานแข่งขันระดับโลกนะคะที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีนักแข่งระดับ professional เนี่ยคือไปทำการแข่งขันเนี่ยเยอะมาก ความยากเนี่ยถือว่าสุดๆเลยนะคะ ทั้งความชันความยาวของระยะทางเนี่ยโหดสุดๆ นักปั่นหลายๆ คนนะคะ อยากที่จะไปสัมผัสนะคะ บรรยากาศของงานปั่น Tour de France สักครั้งในชีวิตค่ะ L'Étape นะคะก็คืองาน Tour de France ที่เขาย่อขนาดมาให้นักปั่นระดับสมัครเล่นแบบเรานะคะ ได้ไปสัมผัสบรรยากาศนะคะ ก็คือมาจัดในประเทศของเราค่ะสำหรับมิ้นนะคะมิ้นได้ไปเข้าร่วมงาน L'Étape เนี่ยกับทีมคมคมนะคะ ก็ไปสัมผัสบรรยากาศแล้วก็เขาเรียกว่าระบบการจัดการในงานของเขานะคะ ดูแลอย่างดีแล้วก็การทุกอย่างเนี่ยดีมากๆค่ะ เพราะว่าเขาเป็นมืออาชีพมากๆ เส้นทาง L'Étape ที่ได้ไปสัมผัสในประเทศมานะคะ ก็โหดพอตัวเลยค่ะ ก็เราได้ไปสัมผัสการแข่งขันที่มันดุเดือดนะคะทำให้แบบเหมือนจำลองการแข่งขันระดับโลกมาย่อให้เราได้ไปสัมผัสกันค่ะ ในแต่ละปีนะคะ งาน L'Étape เนี่ยเขาก็จะคัดเลือกเส้นทางสวยๆ มีความ challenge นะคะ ให้เรามาได้ไปปั่นได้ไปสัมผัสความสนุกแบบนี้ด้วยกันค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ นักปั่นที่แข่งขันในงาน L'Étape เนี่ยที่ชนะ หนึ่งถึงสาม เนี่ยยังได้ไปแข่งขันในประเทศฝรั่งเศสนะคะได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆ นักปั่นระดับโปรจริงๆ อีกด้วยค่ะ และในปีนี้นะคะ นักปั่นของทีมคมคมเราเนี่ยก็สามารถคว้าอันดับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทั้งชายและหญิงเนี่ยได้ไปแข่งขันที่ประเทศฝรั่งเศสในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ มินก็ขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งของทีมเราด้วยนะคะ ทุกคนนะคะสามารถมาร่วมปั่นเส้นทางที่พวกเรานะคะจะไปปั่นที่ฝรั่งเศสได้นะคะ โดยผ่านช่องทาง Zwift ค่ะ ส่วนวันเวลาและข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางของโซเชียลมีเดียคมคมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ